มีความจริงที่ว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา พระเจ้าสถิตภายในเรา เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดเลยที่เราทำไม่ได้ แต่คำถามก็คือ แล้วทำไมทุกวันนี้มีหลายอย่างที่เรายังทำไม่ได้ เรามาหาคำตอบกันครับ
CGN THAI.
สวัสดีครับ มาพบกับผมชัยราช กิจเกื้อกูลในรายการ Living Life นะครับ วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 6 ข้อ 24 ถึงบทที่ 7 ข้อ 2 ด้วยกันครับ
2 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 6 ข้อ 24 ถึงบทที่ 7 ข้อ 2
ต่อมาภายหลังเบนฮาดัดพระราชาแห่งซีเรีย ทรงจัดกองทัพทั้งสิ้นของพระองค์แล้วได้เสด็จขึ้นไปล้อมกรุงสมาเรียมีการกันดารอาหารอย่างหนักในสมาเรียขณะเมื่อเขาล้อมอยู่จนหัวลาตัวหนึ่งเขาขายกันเป็นเงิน80เชเคลและแห้วครึ่งลิตรเป็นเงิน5เชเคลขณะที่พระราชาแห่งอิสราเอลทรงผ่านไปบนกำแพงมีผู้หญิงคนหนึ่งร้องทูลพระองค์ว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทขอทรงช่วยเถิดพระองค์ตรัสว่าถ้าพระยาเวห์ไม่ทรงช่วยเจ้าเราจะเอาความช่วยเหลือจากที่ไหนมาให้เจ้าจากลานนวดข้าวหรือจากบ่อย่ำองุ่นหรือแต่พระราชาตรัสถามนางว่าเจ้ามีเรื่องอะไรนางทูลตอบว่าหญิงคนนี้บอกข้าพระบาทว่าเอาลูกของเจ้ามาให้พวกเรากินวันนี้เถิดและพวกเราจะกินลูกของฉันวันพรุ่งนี้เราจึงต้มลูกของข้าพระบาทและกินและรุ่งขึ้นข้าพระบาทก็พูดกับนางว่าเอาลูกของเจ้ามาเพื่อพวกเราจะกินกันและนางก็ซ่อนลูกของนางเสียและเมื่อพระราชาทรงได้ยินถ้อยคำของหญิงนั้นพระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์พระองค์กำลังทรงดำเนินอยู่บนกำแพงประชาชนก็มองและเห็นพระองค์ทรงฉลองพระองค์ผ้ากระสอบอยู่แนบเนื้อและพระองค์ตรัสว่าถ้าศีรษะของเอลิชาบุตรชาฟัตยังอยู่บนบ่าของเขาในวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษเราและยิ่งหนักกว่าแต่เอลิชานั่งอยู่ในบ้านของท่านและพวกผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ด้วยพระราชาทรงใช้คนจากราชสำนักแต่ก่อนที่ผู้สื่อสารจะมาถึงเอลิชาก็พูดกับพวกผู้ใหญ่ว่าท่านทั้งหลายเห็นหรือไม่ว่าฆาตกรคนนี้ใช้คนมาเอาศีรษะของเราดูสิเมื่อผู้สื่อสารมาจงปิดประตูและยึดประตูให้แน่นกันเขาไว้เสียงเท้าของนายของเขาตามเขามาไม่ใช่หรือขณะที่ท่านยังพูดกับเขาทั้งหลายอยู่ดูสิพระราชาเสด็จลงมาหาท่านและตรัสว่าเหตุร้ายนี้มาจากพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะรอคอยพระยาเวห์อีกทำไมแต่เอลิชาทูลว่าขอฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าพรุ่งนี้ประมาณเวลานี้แป้งอย่างดีถังหนึ่งเขาจะขายกัน1เชเคลและข้าวบาเล่2ถัง1เชเคลที่ประตูเมืองสมาเรียแล้วนายทหารคนสนิทของพระราชาตอบคนของพระเจ้าว่าถ้าแม้พระยาเวห์ทรงสร้างหน้าต่างในฟ้าสวรรค์สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้หรือแต่เอลิชาบอกว่าดูสิท่านจะเห็นกับตาของท่านเองแต่จะไม่ได้กิน
ในพระคัมภีร์ตอนนี้ มีคน อยู่4คนด้วยกันที่อยากจะนำมา ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ก็คนแรกก็คือกษัตริย์เบนฮาดัด นะเข้าใจว่าเป็นเบนฮาดัดที่2นะครับซึ่งปกครอง โยรัมหรือซีเรีย กษัตริย์องค์ต่อมาก็คือกษัตริย์ที่ปกครองสมาเรีย น่าจะเป็นโยรัมนะครับโยรัม และคนที่3ที่4ก็คือคุณแม่2คน มาดูคนแรกนะครับกษัตริย์เบนฮาดัดเนี่ย ที่จริงแล้วมีประสบการณ์กับความดีของ คนในสมาเรีย เพราะจากการอ่านพระคัมภีร์ก่อนหน้านี้นะครับ แม่ทัพของเขาคือนาอามานได้รับการรักษาโรคเรื้อน อย่างอัศจรรย์เลยแล้วเขารู้เลยว่าในสมาเรียมีพระเจ้า นะครับแล้วก็เขาได้รู้ว่ากองทัพของเขาที่ส่งมาล้อมเมืองโดทานเนี่ยกลับไปถึงซีเรียอย่างปลอดภัยทุกคนไม่มีใครเสียชีวิต เขารับรู้ แล้วก็ได้รับความดีตรงนี้จากสมาเรีย นะที่จริงแล้วถ้าเป็น พวกเรานะครับในชีวิตปัจจุบันถ้าเราได้รับความดีจากบ้านไหนอย่างน้อยเราก็เกรงใจกันใช่ไหมครับ แต่โดยความเห็นแก่ตัวก็ได้ประโยชน์ก็ได้ประโยชน์ไปนั่นคือสิ่งที่ฉันสมควรจะได้ไง แต่ว่าฉันอยากจะได้มากกว่านี้ฉันอยากได้ทั้งสมาเรีย เพราะฉะนั้นฉันก็เลยยกกองทัพมาล้อมกรุงสมาเรียเพื่อฉันจะยึดประเทศนี้ไปเป็นของฉัน นะ ก็คือไอ้ที่ได้มาเนี่ยยังไงฉันก็ไม่พอใจซึ่งนี่เป็นวิธีคิดของ หลายคนในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะยิ่งในโลกธุรกิจนะ เรื่องทำดีเนี่ย เรื่องบุญคุณเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเลยเราพูดถึงว่าปีนี้บริษัทเรามีกำไรไหม หรือว่าเราขาดทุน ถ้าเราขาดทุนเราไม่มีกำไร เราก็ต้องทำให้ได้ใครจะเสียประโยชน์ใครจะอะไรฉันไม่สนยังไงฉันก็ต้องได้คนรู้จักกันบางทีเราก็อะไรนะ ไม่สนน่ะ ก็คือคุณจะดีก็ดีไปแต่ถ้าฉันไม่ได้เราไม่ต้องคบกันก็ได้ยกตัวอย่างเช่น แล้วเราพี่น้องโตกันมาด้วยกันนี่นะ สามารถหลอกอีกคนนึงเนี่ยให้เซ็นสัญญาค้ำประกันแล้วก็เชิดเงิน ที่ตัวเองได้มาโดยที่มีอีกคนนึงรับรองเนี่ยสมมติเชิดไป10 ล้านแล้วปล่อยให้คนนั้นด่าเขาตลอดชีวิตก็ได้เขาไม่ได้อยู่เพื่อที่จะรักเขาอยู่เพื่อที่จะรวยไง นะหรืออีกคนหนึ่งเหยียบหัวอีกคนหนึ่งข้ามหัวอีกคนหนึ่งเพื่อจะประสบความสำเร็จแล้วก็ไอ้คนนั้นต่อให้เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันร่วมเป็นร่วมตายในหลายๆสถานการณ์ด้วยกันแต่พอถึงเวลาหนึ่งที่คนหนึ่งต้องได้ตำแหน่งไม่เป็นไรหักหลังมันก็ได้ให้มันด่าตลอดชีวิตเลยก็ได้แต่ฉันได้ตำแหน่งแล้วมีอะไรเปล่านะครับก็เป็นแบบเดียวกับเบนฮาดัดนั่นนะครับ สิ่งนี้เนี่ย นิสัยแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่นิสัยของพระเจ้า เพราะถ้าเรามีนิสัยแบบนี้อยู่ในตัวแน่นอนเราจะเป็นผู้แพ้ในที่สุด และในสงครามนี้เบนฮาดัดแพ้นะครับกองทัพซีเรียถอย ซึ่งเราจะได้รู้กันในวันพรุ่งนี้นะครับ คนที่สองก็คือโยรัมเนี่ย ได้รับประสบการณ์โดยตรงจากพระเจ้าเลยนะครับเขาตอนที่เบนฮาดัดส่งนาอามานมาหาเขาเขาก็นึกว่าเบนฮาดัดจะหาเรื่องทำสงครามกับเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมี สัญญา ไมตรีต่อกันว่าจะไม่หาเรื่องกันสามารถค้าขายด้วยกันได้แต่แม้ว่าจะมีสัญญาไมตรีกันก่อนหน้านี้นะครับถึงกระนั้นเนี่ยตามชายแดนอะไรเงี้ยก็ยังมีการเหมือนกับกองปล้นอะไรเงี้ยลบกันเล็กๆเพื่อจะแย่งชิงผลประโยชน์ ปล้นฝูงสัตว์ปล้นคนเอาไปเป็นทาสนะครับมีอยู่เรื่อยๆนะครับระหว่างโยรัมกับสมาเรียนะครับ แต่เขาได้ประสบการณ์ว่าโอ้ นาอามานที่มาเนี่ย มารับการรักษาโรคเรื้อนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้โดยวิทยาการทั้งหมดที่มีอยู่ในเวลานั้นเนี่ยกลับเป็นไปได้โดยพระเจ้า ผ่านเอลิชา เขามีประสบการณ์แบบนี้และก็ต่อมาเขามีประสบการณ์ว่ากองทัพที่มาล้อมเมืองโดทานเนี่ยถูกนำเข้ามายังเมืองป้อมในกรุงสมาเรียโดยไม่ต้องใช้อาวุธเลย นะเขามีประสบการณ์ตรงนี้ แล้วก็เขาก็มีประสบการณ์ว่า พระเจ้า ช่วยเขาให้พ้นจาก กองทัพที่ดักซุ่มเพื่อจะลอบโจมตีโดยเอลิชาเป็นคนบอกว่าอย่าไปยุ่งตรงนั้นนะอย่าไปผ่านตรงนี้นะเขาได้รับการปกป้อง ที่จริงแล้วเขาควรจะซาบซึ้งพระเจ้ามากขึ้นแต่พอมาถึงเวลาที่กรุงสมาเรียโดนล้อม จนไม่มีอาหาร เขาโกรธพระเจ้าและเขาจะฆ่าผู้รับใช้ซึ่งมีความหมายว่าฉันจะลงโทษพระเจ้าฉันจะสู้พระเจ้า ถ้าสู้อย่างนี้นะครับพี่น้อง นะแม้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับสมาเรียแต่เขาจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ที่จริงนะ ก็มีหลายคนนะครับที่ผมรู้จักนะครับพอเจอปัญหาอะไรเนี่ยก็ ไม่เอาพระเจ้าแล้วไม่ต้องนับถือแล้ว พี่น้องดูนะครับสมมุติว่านี่คือปัญหาที่มันมีอยู่ กรุงสมาเรียโดนล้อมแล้ว การที่กรุงสมาเรียยังไม่แตกเป็นเพราะพระเจ้าควบคุมสถานการณ์อยู่ แล้วการที่เขายังเชื่อในพระเจ้า ทำให้กรุงสมาเรียอยู่ได้เนี่ยโอเค แต่เมื่อเขาทิ้งพระเจ้าไปเนี่ย ไม่ได้ทำให้กรุงสมาเรียเนี่ย ดีกว่าเดิมนะก็ยังโดนล้อมอ่ะก็ยังโดนล้อมทั้งนั้นนี่มีพระเจ้าคุณก็มีปัญหาแล้วเสร็จแล้วคุณไม่เอาพระเจ้าคุณจะแก้ปัญหายังไง ถือว่าขาดทุนมากเลยเป็นวิธีคิดที่ไม่ฉลาดเลยอ่ะ แล้วทำไมต้องทิ้งพระเจ้าคุณกำลังเอาชนะนี่มาจากความเย่อหยิ่งของคุณเอง ความเย่อหยิ่ง ทำให้พระเจ้าทำงานผ่านเราไม่ได้ แม้ว่าเรามีพระเจ้าสถิตอยู่ภายในเรา นะเราคือผู้ชนะไม่มีอะไรเลยที่เราทำไม่ได้โดยพระเจ้าเราทำได้หมดแต่ความเย่อหยิ่ง จะทำให้พระเจ้าทำอะไรไม่ได้ผ่านเราเพราะว่าพระเจ้าเกลียดความเย่อหยิ่ง นะ ไม่ความเย่อหยิ่งนะถ้าเรามีนะต่อให้เราได้รับพระคุณหลายครั้งเห็นการอัศจรรย์หน้าต่อหน้ามีประสบการณ์การช่วยกู้อย่างยิ่งใหญ่ มันก็สามารถทำให้เราเอง อยากเอาเรื่องพระเจ้าเหมือนกัน แล้วพูดตรงๆอันนี้โดยประสบการณ์อันคับแคบของผมนะครับผมเห็นน้องที่ทำตัวแบบนี้ 2-3 รายนะครับ ผมไม่เคยเห็นใครได้ดีสักรายแย่ไปกว่าเดิมแล้วทุกรายที่ผมเห็นผมพูดตรงๆนะ ส่วนใหญ่ต้องพบจิตแพทย์กินยาทางจิตเวช เหลือเชื่อทั้งนั้นที่เมื่อก่อนนี่เป็นคนที่เก่งฉลาดประสบความสำเร็จโดยการอวยพรของพระเจ้าแต่พอคิดว่าตัวเองเก่งเองมั้ง นะครับ มาดูรายที่3กับรายที่4ก็คือคุณแม่2คน เหลือเชื่อนะครับคุณแม่2คนกล้าเอาลูกตัวเองมากินได้ เหลือเชื่อมากเลยใช่ไหมครับพี่น้อง นะ เรื่องนี้บอกเรานะ ว่า ถ้าเราจะเป็นคุณแม่ที่ดีๆทั่วๆไปเนี่ยไม่ใช่เพราะดีเองนะไม่ใช่เพราะดีเองผมชอบคำพูดหนึ่งของเฟร็ดซีเนียร์สมิธ ได้พูดไว้ว่าการที่เรายังดีได้ในทุกวันนี้ เป็นเพราะว่าจุดอ่อนของเรา ยังไม่ถูกกดดันจนถึงที่สุด ถ้าจุดอ่อนของเราเราทุกคนมีจุดอ่อนนะความเห็นแก่ตัว ความเย่อหยิ่งมักง่ายขี้เกียจอยากเอาชนะความโลภเรื่องล่วงประเวณีเรามีกันหมดแล้วเมื่อเราถูกกดดันเข้าไปจนถึงมุมหนึ่งที่ไปทางไหนไม่ได้แล้วถูกกดดันเข้ามาแล้วก็ไปไม่รอดเพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะ ถ้าเราเองคิดว่าเราดีเองเก่งเองแน่เอง เราจะได้เจอสภาพแบบสมาเรียที่โดนกองทัพล้อมจนต้องอดอยากจนมันจะตายกันให้ได้ทั้งเมืองเลยนะครับเพราะฉะนั้น พระเจ้าผู้สถิตในเราทุกวันนี้ยังทรงพระชนอยู่และทรงฤทธิเดชเหมือนเดิมวานนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจเราจะมีชัยชนะได้โดยพระเจ้า เราจะได้รับการแก้ไขปัญหาได้โดยพระเจ้า แต่ทุกวันนี้ที่มันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า เราเองทำไมนะเห็นแก่ตัวเย่อหยิ่งถือดีอวดเก่ง ถ้าตัดพวกนี้ไปได้เราจะได้เห็นฤทธิ์เดชอันยิ่งใหญ่ซึ่งพรุ่งนี้จะได้เห็นกันครับขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาครับขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่ทรงเตือนเราจากคนสี่คนนี้ว่าถ้าไม่มีพระองค์เราก็เห็นแก่ตัวมากถือดีเย่อหยิ่งอวดเก่ง เอาความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะอยู่ในความจริงว่าที่เราดีได้ในทุกวันนี้โดยพระองค์ ทำอะไรได้ทุกวันนี้ก็โดยพระองค์น่ารักได้นิ่งได้สงบได้เมตตาได้มีสติปัญญาทำอะไรได้หลายหลายอย่างก็คือโดยพระองค์ขอช่วยเราที่เราจะขจัดไอ้ตัวน่าเกลียดที่มันอยู่ในจิตใจของเราออกไปแล้วอยู่ในความจริงและถวายเกียรติพระองค์ ขอให้พระองค์ได้รับเกียรติจากก้นบึ้งของหัวใจเรา ที่จะไม่มีความสกปรกเหล่านี้อยู่ในจิตใจของเราอีกต่อไป เราวิงวอนพระองค์ขอให้ช่วยเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับก็แม้ว่ารายการ CGN จะเป็นอาหารเสริมนะพี่น้องนะแต่ก็ยังเป็นพระพรอยู่นะครับก็ยังเสริมเราได้ถ้าพี่น้องเห็นว่าเป็นพระพรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ขอพี่น้องได้ระลึกถึง CGN ในคำอธิษฐานด้วยนะครับถ้ามีส่วนสนับสนุนในการถวายก็เพื่อพันธกิจนี้จะเป็นพระพรต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับ